มือขวากับขาโจ๋
胸を打つ鼓動、ため息を染まる願い、見つめてるだけで熱くて臆病になる恋は間違い探し。君のその不器用な優しさ、独り占めしたくてカラカラ舞う雫たち、駆け抜けるように溢れる想いだけ信じて、いつか特別になりたい。思いっきり受け止めてよね。色違い舞う心の旋律は君のもとへと響いてく。抱きしめて愛しき日々を。
เซจิคุง เดย์ที่ 11 ตอนการพบกันของโชคชะตา
โอ้ย differential integral อะไรไม่รู้เรื่องเลย ฮะ จะว่าไปแล้วเดี๋ยวนี้เรียนอยู่โรงเรียนมัธยมชั้นสูงโอคุราบาชินี่นา ทดสอบวันพรุ่งนี้ให้มิโดริช่วยทำให้ดีกา นี่มิโดริเรามาเล่นเกมแก้เซ็งกันหน่อยดีเปล่าอ่ะ
ฮะ เกมเหรอ เอาสิคะ ถ้าได้เล่นกับเซจิคุงแล้วก็จะเล่นทั้งนั้นเลยล่ะค่
แต่ถ้าเล่นกันเฉยๆมันก็คงจะไม่สนุกถ้าใครแพ้ต้องทำตามคำขอร้องของอีกฝ่ายหนึ่งดีกว่ามา
ค่ะได้สิคะ
อะไรอ่ะทำไมต้องหน้าแดงด้วยอ่ะ งั้นเริ่มแล้วนะ
ค่ะ
เป่ายิงชอบ
เป่ายิงฉุบหันไปทางโน้นเดี๋ยวนี้
ต้องชนะกัน3 รอบถึงจะรู้ผล นี่แค่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองนะ
ค่ะ เป่ายิงฉุบ
เป่ายิงชอบ
หันไปทางนี้เดี๋ยวนี้
ตอนนี้ฉันยัง warm up อยู่จากนี้ไปแล้วเอาจริงแล้วนะ
ฉันจะเอาชนะแบบรวดเดียวจบเลยล่ะค่ะเป่ายิงฉุบ
เป่ายิงชอบ
หันไปทางโน้นเดี๋ยวนี้
และ ฮะ
<laughs> ฉันชนะแล้วล่ะค่ะ
สามมั่นใจว่าตัวเองเก่งเรื่องวิวาทกระเป๋ายิงฉุบแล้วนะเนี่ย ช่วยไม่ได้ต้องช่วยตัวเองแล้วล่ะเรา
อ๋อคือเรื่องสัญญาเมื่อตะกี้นี้นะคะ
ฮะ อ๋อนั่นสินะ
คุณจะยอมฟังคำขอร้องของฉันทุกอย่างเลยใช่ไหมล่ะคะ
ก็ใช่นะสิลูกผู้ชายพูดแล้วไม่คืนคำหรอกใช่เสื้อชุดใหม่เรื่องอะไรก็บอกมันเลย
ถ้างั้น
ฮะ
ช่วยบอกว่าชอบมิโดริสักคำหนึ่งได้ไหมคะ
เอ้ย บ้าหรือเปล่านะเรื่องแบบนั้นจะพูดได้ยังไงกันเล่าเอ้ย
อ๋อย แต่ว่าเมื่อตะกี้นี้สัญญาแล้วนี่ว่าจะยอมทำทุกอย่างเลย
โอ้ยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้นะ
ถึงจะโกหกก็ไม่เป็นไรแล้วค่ะฉันแค่อยากจะได้ยินคำคำนั้นออกมาจากปากของเซจิคุงก็เท่านั้นเองไม่มีอะไรมากแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วล่ะแค่พูดออกมาแค่นั้นก็พอแล้วใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วแค่พูดออกไปคำเดียวเท่านั้นแหละเรื่องมันจะได้จบไปสักที ลูกผู้ชายพูดแล้วต้องไม่คืนคำนะเซจิ เจอ เอาไว้คราวหน้าแล้วกัน
เอาอะไรกันนะเซจิคุงเนี่ย
หนวกหูนะ ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาแบบนั้นสักหน่อยนะ โอ้ยที่ผ่านมาเราก็พูดคำนี้กับผู้หญิงคนอื่นมาตั้งเยอะแล้วนี่นา ผมชอบคุ
ขอโทษนะคะ
ณ เอ้ย ยื้อทะเลบ้าที่สุดเลย ที่ไม่ดูนี่ก็บอกแล้วว่าโกหกก็ได้แค่คำคำเดียวทำไมถึงพูดไม่ได้นะ แค่บอกว่าชอบเท่านั้นเอง
เซจิคุงฉันน่ะชอบเซจิคุงมากมากที่สุดเลยล่ะค่ะจริงๆนะ ก็เซจิคุงนะไม่ยอมพูดให้ฉันฟังสักทีฉันก็เลยต้องพูดออกมาซะเองเลยนะคะ
ฮะอย่าพูดก็พูดไปฮะ
<laughs>
เฮ้ยอ่านหนังสืออ่านหนังสือวันนี้ฉันต้องอยู่ดึกนะเธอน่ะรีบนอนไปก่อนเลยไป
ค่ะ
ฮะ
<laughs>
ฮะ
มันเป็นวิญญาณร้ายที่ดื้อรั้นเอามากๆเลย
ตรวจมาตั้งชั่วโมงแล้วไม่ได้อะไรเลย ครับเชิญท่านต่อไปครับ
เอ๋
กระผมน่ะไม่เหมือนครูมวยทั่วไปในญี่ปุ่นนะครับถ้าเรามีลมปราณ 4,000 ปีของจีนติดตัวเอาไว้ก็หายห่วงแก้ไขได้ทุกเรื่องเลยล่ะครับ
ขอบคุณที่มานะครับ
คุณป้าครับ ให้ใครต่อใครก็ไม่รู้อะเข้ามาช่วยมิโดริจังแบบนี้น่ะผมว่ามันไม่ได้ผลหรอกนะครับ
พอเถอะคุง ป้าน่ะไม่เลือกวิธีการแล้วเลยจ้ะ ใครก็ได้ทั้งนั้น ถ้าเขาช่วยมิโดริของป้าได้แล้วก็ ป้าก็พร้อมที่จะทำทุกอย่าง
คุณป้า
ตอนนั้นถ้าเรายอมจูบกับสวามุระไปซะเลย แต่ว่าท่าทางเขาตอนนั้นไม่รู้ตัวเลยสักนิดเดียวว่าเด็กคนนั้นก็คือฉัน ไม่นะ คนที่สวามุระสนใจก็คือฉันที่ปลอมตัวไปต่างหากล่ะ แบบนั้นน่ะมันไม่ใช่สักหน่อย ใช่แล้วล่ะฉันต้องชนะใจเขาด้วยความเป็นตัวของฉันเองสิ และปฏิบัติการในวันนี้ก็คือแต่เต้ สวามุระคุง
ไม่ได้เหรออายาเซ
ถ้าไม่รังเกียจแล้วก็ เอานี่ไปใช้นะ ฉันเขียนข้อสอบและสรุปให้เข้าใจง่ายๆเพื่อเธอโดยเฉพาะเลยล่ะ
เธอช่างดีเหลือเกินอายาเซเธอทำเพื่อฉันถึงขนาดนี้เชียว ขอบใจมากนะอายาเซ เธอน่ะเป็นที่พึ่งของฉันได้จริงๆเลยทั้งที่มหาลัยและที่ทำงาน เธอจะตามมาอยู่กับฉันด้วยมา แล้วถ้าให้ดีเธออยู่ข้างๆฉันตลอดไปเลยได้ไหมจ๊ะ
ตลอดไปเลยเหรอ
ใช่ แต่งงานกับฉันเถอะนะ
ค่ะเพราะฉันน่ะประทับตรารอไว้แล้วล่ะค่ะ
ทากาโกะ
เซจิ เย้เย้ เอาเลยเอาอีกเอาเลยโรแมนติกมากเอาอีกเขาเรียกว่าปฏิบัติการสารภาพรักด้วย Lovely Note
นี่อายาเซ
เอ๊ะสวามุระ
มายืนยิ้มอะไรอยู่คนเดียวอ่ะ
เปล่าสักหน่อย
หน้าเธอแดงด้วยนะเนี่ย หรือว่าจะเป็นไข้น่ะฮะ
ฉันไม่ได้เป็นไข้สักหน่อย
แต่ว่าฉันเห็นเหงื่อเธอซึมด้วยนะ
บอกว่าไม่ใช่ไงเรา
ถ้างั้นก็ดีแล้วล่ะ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนสิสวามุระ
เออ
การทดสอบวันนี้เธออ่านหนังสือมาดีหรือเปล่า
ฉันก็อ่านมาแล้วทั้งคืนน่ะตอนนี้ก็น่าจะพอไหวแล้วนะ
ทำอะไรของเธออยู่น่ะ อ้าว
อะไรกันล่ะเนี่ย
ฉันเก่งข้อสอบและสรุปให้เข้าใจง่ายๆเอาไว้น่ะฉันให้ยืม
ทำไมต้องเป็นรูปหัวใจด้วยเนี่ย
มันจะดีเหรอ
ดีสิเพราะทุกอย่างน่ะอยู่ในหัวฉันหมดแล้วแต่อย่าเข้าใจผิดไปนะฉันน่ะไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อสวามุระโดยเฉพาะหรอกนะ
ทำซะสวยเก๋เลยเชียวนะ อายาเสะนี่ว่างงานจริงๆเลยนะเนี่ย
คุณอายาเสะคงจะตั้งใจทำเพื่อเซจิคุงโดยเฉพาะแน่ๆเลย
งั้นฉันขอยืมไปก่อนนะขอบใจมาก
บ้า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 เรานี่มันบ้าจริงๆทำไมไม่พูดกับเขาไปตรงๆเลยนะ
ยิ่งมองดูคุณอายาเสะฉันก็ยิ่งมองเห็นภาพของตัวเองสมัยก่อนที่เป็นคนงุ่มง่ามไม่กล้าที่จะทำอะไรสักอย่างเดียว แต่ว่าฉันรู้สึกเหมือนกับว่า คุณอายาเสะน่ะมีความกล้าที่จะพูดและแสดงออกมากกว่าฉันในตอนนั้นซะอีก
เพราะอะไรกันนะ ทำไมมิโดริจังถึงไม่ยอมฟื้นขึ้นมาสักที ฉันควรจะทำยังไงดีนะเนี่ย ผมขอร้องแล้วครับ
เอ๊ะ เฮ้
ขอร้องแล้วครับคุณสวามุระไปพบมิโดริจังที่นะครับ
ขอโทษนะจิงเกียวจิ
อ๋อ
คือว่า ตอนนี้ฉันกำลังยุ่งๆอยู่นะ แบบว่า มันไม่ค่อยจะเหมาะนะ เพราะฉะนั้น ฉันไปไม่ได้หรอก
ป้าก็พร้อมที่จะทำทุกอย่าง
ใช่แล้ว เราก็ต้องทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เหมือนกัน เราไปขอร้องคุณสวามุระดูอีกทีดีกว่า
เจ้าสวามูระน่ะ มันเคยละว่าซาฉายาหมาบ้ากับหัดขวาปีศาจดังไปทั่วเลยแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะทำตัวเรียบร้อยเหลือเกินนะ
เป็นโอกาสดีที่เราจะได้แก้แค้นมาให้หนำใจแล้วไม่ใช่เหรอ
คนพวกนั้นนะกำลังคุยเรื่องคุณสวามุระอยู่นี่นะ เออพวกคุณเนี่ยเป็นเพื่อนของคุณสวามุระใช่หรือเปล่าครับ
นี่แกเป็นใครกันน่ะ
ครับผมชื่อชินเกียวจิโคตะอยู่โรงเรียนโอคุระบาชิครับ ผมมีเรื่องจะขอร้องคุณสวามุระนะครับ คุณสวามุระยังไม่ออกมาใช่ไหมครับ
นี่แก คิดว่าพวกเราเป็นเพื่อนของเจ้าหมอนั่นอย่างนั้นเหรอ
นั่นเลย
ครับก็พวกคุณน่ะเป็นอันธพาลแบบเดียวกับคุณสวามุระไม่ใช่เหรอครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าคุณสวามุระน่ะเป็นคนเลวแต่พอได้พบก็จริงๆก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนดีผิดก็ที่คิดเอาไว้เลยละครับ
อย่ามาอ้าอีก เห็นพวกเราเป็นอะไรกันนะฮะ
ทำไมต้องโกรธด้วยล่ะครับ
เจอหน้าครั้งแรกก็ว่าเขาเป็นอันธพาลแล้วแบบนี้ไม่ยั่วก็บ้าแล้วล่ะ
สั่งสอนมันเลยพวกเรา
จะทำอะไรผมนะครับ คุณสวามุระ ออกมาช่วยผมทีสิครับ
อืม
จะบ้าตาย คนไม่เคยอ่านหนังสือดึกๆ พออ่านเข้าหน่อยก็เผลอหลับกลางห้องสอบเลย
เซจิคงสู้เขาสิคะ ยังมีการสอบซ่อมรอเราอยู่อีกนี่นา
เออต้องสอบซ่อมเหรอเนี่ย
โอ๊ยเอ้ยขอโทษนะคะ
เศร้า
นี่ฉันจะช่วยให้เซจิคุงร่าเริงขึ้นหรือว่ายิ่งหดหู่มากขึ้นกันแน่เนี่ย ไม่เข้าใจเลยจริงๆ
ช่างมันเถอะน่า จะว่าไปแล้วนะก่อนที่ฉันกับเธอจะเป็นแบบนี้ด้วยกัน ฉันก็มีเรื่องชกต่อยทุกวันตั้งแต่เช้าจดเย็นไม่ค่อยได้ตั้งใจเรียนสักเท่าไหร่อยู่แล้วละแต่พอมาตอนนี้นับวันฉันก็ยิ่งแปลกเข้าไปทุกทีแล้วละ
ก่อนที่ฉันกับเธอจะเป็นแบบนี้ด้วยกันงั้นเหรอ
เอ้ยที่ฉันพูดนะมันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะ เธอนี่มันไม่รู้จักฟังคนอื่นเขาบ้างเลยนะ
อ๋อ
เออ จริงสิที่นี่
ค่ะ
เห็นบอกว่ามีที่ที่อยากจะไป นึกว่าที่ไหนซะอีกที่แท้ก็สวนสาธารณะนี่เอง
ก็ที่นี่น่ะเป็นที่ที่ฉันชอบมากที่สุดเลย
เหรอ
ครั้งแรกที่ฉันมาที่นี่ ก็คือตอนที่ฉันตั้งใจจะมาสารภาพรักกับเซจิคุงค่ะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะฉันก็ทำได้แค่มองดูคุณเท่านั้นเอง ฉันฝันเอาไว้นะคะว่า ถ้าสักวันหนึ่งฉันได้มาที่นี่กับเซจิคุง และได้อยู่ด้วยกันลำพังสองคนก็จะดีมากเลย ถ้าฉันหยุดเวลาไว้แค่นี้ได้ก็คงจะดีนะคะ
เอ๊ะ
<laughs> ฉันอยากจะยืนดูน้ำพุนี้กับเซจิคุงแบบนี้ตลอดไปเลยล่ะค่ะ <laughs>
ถ้าอยากมาอีกจะมาวันไหนก็ได้นี่นะจริงมา
นั่นนะสินะคะ
เออตอนนี้ฉันหิวแล้วล่ะไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ค่ะ เฮ้ย บรรยากาศมีแต่คู่รักหวานแหววทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
หยุดพูดได้ไหม เรื่องทำข้อสอบไม่ได้กับเรื่องหิวเนี่ยฉันก็หงุดหงิดจะแย่อยู่แล้วนะเจ้าผู้นี้เดี๋ยวจะมาจูจีดูดีให้ปวดใจอีก
อ๋อนี่ พวกเราสองคนไม่ลองมาเล่นเป็นคู่รักหวานแหววดูบ้างล่ะคะ <laughs> โอ๊ยตายอายอายจังเลย
เอ้ยไม่มีผู้หญิงที่ไหนสักคนจะมาชอบฉันบ้างเลยหรือไงนะ
ก็มีฉันนี่ไงคะ นี่ฉันน่ะชอบเซจิคุงที่สุดในโลกเลยเอาไม่สิ ที่สุดในจักรวาลนี่เลยล่ะค่ะ อุ๊ยตายพูดไปก็อายไปด้วย
ไม่มีผู้หญิงที่ไหนสักคนจะมาชอบฉันบ้างเลยหรือไงนะ
อีกแล้วเหรอ อ๋อ
แฮมเบอร์เกอร์สเต็กที่สั่งได้แล้วล่ะค่ะ
ช้าชะมัดเลย ว้าวเต็มตาแบบนี้ของชอบเลย
อาหารกำลังร้อนๆทานระวังระวังด้วยนะคะ
ครับ ผมจะทานอย่างระมัดระวังเลยล่ะครับ
เชิญตามสบายเลยนะคะ
ครับไปทำตัวตามสบายเต็มที่เลยครับ แหมพนักงานเสิร์ฟคนนี้น่ารักไม่เบาเลย สุดยอดเลยร้านนี้สุดยอดจริงๆ
เซจิคุงเซจิคุง แบบนี้เป็นไงบ้างอะคะ
ฮะนั่นเธอทำอะไรของเธอน่ะ
อุ๊ย
ว้าวไม่ใช่เต้าหู้แต่นี่เนื้อแท้ๆเนื้อแท้ๆจริงๆด้วยค่อยๆซึมซับรสชาติแล้วล่ะ มิยะ
คุณโซมุระผมตามหาซะแทบแย่เลย
โทษทีวันนี้ฉันลืมเอามือถือมาน่ะนะ
แย่แล้วล่ะครับ มีคนมาหาคุณโซมุระที่ประตูใหญ่หน้าโรงเรียน และถูกพวกฮันโซมองล่าตัวไปแล้วล่ะครับ
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยแล้วคนที่ว่ามาหาฉันน่ะหน้าตาเป็นไงเหรอ
เป็นเด็กผู้ชายที่เรียบร้อยเหมือนคุณหนูนะครับ
ไม่เห็นจะรู้จักเลย
งั้นเหรอครับผมเองก็คิดอยู่แล้วว่าคนแบบนั้นน่ะไม่น่าจะมาคบกับคุณโซมุระได้หรอก ท่าทางเรียบร้อยดูเป็นผู้ดีขนาดนั้นน่ะ
<laughs> นั่นสินะ
นั่นสินะครับ <laughs>
<laughs>
เยอะ
ผิดด้วยเหรอที่ฉันไม่ใช่ผู้ดีน่ะ
เซจิคุงบางทีอาจจะเป็นโคตะคุงก็ได้นะคะ
อะ นายบอกว่าพวกฮันโซมงอย่างนั้นใช่ไหมะ
ครับ คุณโซมุระครับ
เซจิคุงคุณจะไปที่ไหนเหรอคะ
ก็ที่ซ่องสุมของพวกมันนะสิ พวกมันที่เลวจริงๆคนที่ไม่เกี่ยวมันยังลากมายุ่งด้วยจนได้
อ๋อจะต้องเป็นเพราะฉันแน่ๆเลย
โอ้ยผมเจ็บนะครับ ได้โปรดหยุดเถอะครับ จะทำอะไรผมนะครับ เอาเสื้อผ้าของผมคืนมานะครับ ผมมาทำอะไรให้คุณเจ็บใจอย่างนั้นเหรอครับ
หยุดปากได้แล้วเจ้าเบอร์
ฟังนะแกมาอาจมาดูถูกพวกเราก็ต้องเจอดีแบบนี้แหละ
ผมยอมรับครับว่าจะพูดจาล่วงเกินพวกคุณไปบ้างนะแต่การกระทำแบบนี้มันเข้าข่ายการใช้ความรุนแรงนะครับ
หา
การใช้ความรุนแรงไม่ทำให้เกิดความเข้าใจหรืออะไรขึ้นมาเลยนะครับ หนำซ้ำยังมีแต่จะสร้างความเสียหายให้มากกว่าอีกด้วย ผมเชื่อนะครับพวกเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์อยู่บนโลกใบเดียวกันเพราะฉะนั้นเราต้องสามารถหันหน้าเข้าหากันและสร้างความเข้าใจร่วมกันได้สิครับ
ไอ้ใครก็ได้อะทำให้มันหุบปากทีสิ
มิยะเดี๋ยวช่วยดูต้นทางให้ทีนะ
ครับ
แล้วนี่อะไรทำไงต่อไปกันดีเนี่ย
นั่นสินะรู้สึกว่าเจ้านี่จะรู้จักกับซอมุระด้วยเราใช้มันล่อเจ้าซอมุระออกมาดีไหม
ไม่จำเป็นแล้วละมั้ง
สวมุระ
ถ้าแกอยากจะมีเรื่องกับฉัน พวกแกก็มาหาฉันได้ทุกเมื่ออยู่แล้วนี่นา
โอตะคุง
ไม่เป็นไรใช่ไหมจินเกียวจิ
คุณสวมุระ
รออยู่นี่ก่อนนะ ผมจะจัดการเจ้าพวกนี้เสร็จแล้วจะมาช่วยแก้มัดให้
ว่าไงนะ
ไม่จะดูถูกพวกเราเกินไปแล้ว
คิดว่าแกทำได้ก็ลองดูแน่
แกนะแก
พวกแกเป็นผีดิบหรือไงกันเนี่ย
<laughs> หัดขวาปีศาจของหมาบ้าสวาบุระเป็นอะไรไปแล้ว
ยุ่งนะ ขยะอย่างพวกแกน่ะแค่มือเดียวก็เหลือแหล่แล้ว
มากไปแล้วนะ
เซจิคุง
โผล่หน้าออกมานะมิโดริ
ได้โปรดหยุดเถอะครับเฮ้ย
ยุ่งนะ
อ๋อ
จิเกียวเจ นายน่ะไม่ต้องเข้ามายุ่งแล้วนะ
คุณสวามุระ
ยกโทษให้ไม่ได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ย
มิโดริ
อะไรกันน่ะ
ไอ้นะ
เฮ้ย
นี่นะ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 
อืม
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ทำได้แล้ว
เราทำได้แล้วนะคะ
คือ
อ๋อ
มิโดริจัง ไม่จริงใช่ไหมะ เป็นไปไม่ได้ มิโดริจัง กลายเป็นมือขวา ของคุณสวามุระ
โคตะคุง
เอ๊ะชิโกจิ เป็นไงบ้างนะเฮ้ยชิโกจิ
ทั้งสองคนต้องเจอเรื่องเดือดร้อนเพราะฉัน แต่ว่าฉันกลับได้ดูอยู่เฉยๆ ช่วยอะไรพวกเขาไม่ได้เลย แต่ในที่สุด เหตุการณ์วันนี้ก็ทำให้ความลับของเราสองคน ถูกโคตะคุงรู้เข้าจนได้ซะแล้วล่ะค่ะ ฉันมีความสุขมากที่เราสองคนได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน แต่ว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไรกัน มือขวากับขาโจเดย์12ไม่มีคำลา ขอบคุณมากเลยนะคะ เซจิคุง